โอ้ย น้ำตื้นๆ น้ำตื้นๆ สบาย โอ้ย เอา สบายดีพี่น้องป้องปายครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งรถไถครับพี่น้อง ปั่นแบบน้ำๆ เลยครับ กะน้ำทั่วไฮ่เลยครับ
บ่ต้องเปิด เฮ้ย บ่ต้องเปิด เอาไว้นี่ก่อน
<laughs> เพิ่นว่าให้เพิ่นเปิดน้ำออกครับ ถ้าเปิดน้ำออกแล้วเหนียวพี่น้อง มันบ่ไปเด้ คันบ่มีน้ำนี่รถมันบ่อยากแล่น อยู่กับพี่เล็กสายดันครับ ทีมงานรถไถซิ่ง วันนี้มาหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันก็จอดเช็คอยู่ครับ ไปซื้ออะไหล่อยู่ ปกติเจ้านี้เขาจะมีเองอยู่สองคันครับ แบ่งมาปั่นหนึ่งคัน แล้วก็จะแบ่งให้ลูกน้องไปไถหนึ่งคันครับ เพราะว่าโรตารี่มีอันเดียว เขาหว่านข้าวได้พี่น้องมื้อนี้ โอ้ เอ้ย บ่ต้องย้าน จักปั่นถืกบ่ถืกดอกนี่ ไปพี่น้อง ตมๆ พี่น้อง มื้อนี้มีลุ้นครับ มาดูกันว่าตีนตะขาบสิซ่อยเฮาได้บ่มื้อนี้ ตีนตะขาบจะช่วยให้เรารอดจากการปั่นนาตมวันนี้ได้หรือเปล่า <laughs> มันน้ำไหลแฮงครับ โอ้ย ย่างนำก้นรถไถกับว่าท่าน เบิ่งกันหน้าภาษารถไถดิ ย่างนำก้นเนี่ยมันขาดเคิ่งมึงนะ เพิ่นสิหว่านตมครับมื้อนี้ กะว่าจะปั่นแล้วก็สิหว่านเทิง แม่งสูตรใดเนาะ พ่อใหญ่สอนนี่เนาะ เออ สิหว่านข้าวแบบใด พ่อใหญ่สอน ปั่นทั่วทีปแล้วพี่น้อง เอาไปกันต่อครับพี่น้อง กับการปั่นนาตมๆ น้ำเยอะๆ ช่วงนี้ก็คาปั่นนาเจ้าของนำครับ ก็เลยบ่ได้ไปค่อยได้ออกไปไส ก็จะเงียบๆ หายๆ หลายๆ มื้อ โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋สิย่างต้นทัน มื้อนี้ธรรมดาเพิ่นก็ว่าสิให้มาปั่นนำเด้ครับ แต่ว่ารถไถบ่ว่างครับ รถไถพ่อใหญ่ออกไปไถนา โอ้ ไปแล้วครับ อ่ะ เฮาหันมาเบิ่งคันแทนาเพิ่นเนี่ยครับ โอ้ย กล้วยลาวบักอย่างงามเลย กล้วยลาวบักอย่างงามเลยครับ นำกันถอกคันแท ลาวปลูกกล้วย ปลูกบักอึครับพี่น้อง โอ้ ของแท้ครับพี่น้อง เฮ้ย ปอน <laughs> อะ อันนี้พ่อใหญ่เจ้าของนาครับ
คาดแดงพร้อม
ไอ้ทอน
คาดแดง
เฮ็ดนามาจักปีแล้ว
อายุ 74 ปีแล้วพ่อใหญ่อะ
เฮ็ดนาตั้งแต่เฮ็ดนามา
เฮ็ดนามาตั้งแต่กูน้อยๆ พุ้น
เฮ็ดนามาตั้งแต่กูน้อยๆ
ไผสิเก่งเท่ากูบ่เฮ็ด
แม่นบ่ เรื่องเฮ็ดนานี่ขอให้ถาม ขอให้บอกแม่นบ่
เด้า กูเฮ็ดได้ทุกรูปแบบ
แม่นบ่
คันน้ำมันหลายกูสิหว่านขี้ตม
เออ
เดี๋ยวนี้กูสิเปิดน้ำบอกกูสิหว่านขี้ตมเลย
เออ
เพราะถ้ามันปั่นให้กูแล้ว กูบ่ให้ผู้ใดหว่านซ้ำ กูหว่านเอง ประเภทนี้นะสู้ๆ กูบ่ได้หรอก กูบ่คุย
เฮียสอนอายุเท่าใดแล้วก็
74 ปี
74 ปี เฮ็ดนามาแต่น้อย เท่าคู่มื้อนี้
เฮ็ดนามาแต่น้อยเลย กูเฮ็ดบ่คู่อย่าง สมัยกูเป็นหนุ่มกูอยู่จังหวัดจันทน์พุ้น
แม่นบ่ เดี๋ยวถาม เฮ็ดนามาแต่น้อยไก่รวยไป
บ่รวย พ่อคนแมง มันรวยหาพ่อหาแมงบ่ เฮ็ดนามีติดหนี้อย่างเดียว
เขารวยจังหวัด
เย้ย กูขายโลละ8 บาท เกี่ยวมีขายเนี่ย
แม่นบ่
โคตรพ่อโคตรแม่งเดี๋ยวนี้ขึ้น14 บาท เขาบ่มีขาย มึงขึ้นหาพ่อหาแม่งบ่
เอา
หมา
เขาก็ขึ้นยามบ่มีข้าวตั๊วเนาะ
เจ๊กหัวคุ้ย
อันนี้ปุ๋ยสอบโลเจ้า ปุ๋ย
กูบ่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ กูเฮ็ดนากูบ่ใส่ปุ๋ย
แน่ เจ้าใส่พลังงานแสงอาทิตย์
กูใส่พัดโกบักกุมมาพัดดวง 600 ฉีดได้ฮอด 10 กว่าไร่พุ้น
แน่ เจ้าบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะ
กูบ่ใส่เลย
ฉีดอย่างเดียว
กูฉีดอย่างเดียว กูฉีดเอง นะ
เออ ของแท้ตัวนี้
ดีกว่าใส่ปุ๋ยอีก
แม่นบ่
ของมึงฮอดดวง 650 นี่
เจ้า เดี๋ยว เจ้าฮู้บ่ซุมื้อปุ๋ยสอบ 1,600 1,700 เลย
โอ้ย กูบ่ใส่
คันปุ๋ยสอบ 1,600 1,700 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารกินดีกว่าบ่
กูบ่ใส่ คำสั่งกูสิประกาศว่า กูสิปลูกอ้อยปีหน้านี่ กูบ่เห็นแม่งให้เมื่อยกับปลูกกู
โอ้
หัวคุ้ย
นั่น นี่ นี่ โอ้ จับมือได้
รัฐบาลมาหมาเนี่ย
โอ้ โอ้ พ่อ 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 นี่ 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 ตัวไปตัวมัน ฮะ
รัฐสภาอยู่ไหน กรุงเทพฯ กูรู้หมดอ่ะ
แม่นบ่
กูสิพาไปมื้อนี่ไป
โอ้ บ่ไปนำดอก
เกิดที่ยังมี
แม่นบ่ โอ้
บ้านเดียวมันอยู่โคราช
โอ้ แสดงว่าเรานี่คิวเติบเลย
กูขับรถกรุงเทพฯ มึงจักว่าจักปี
ให้สอน แสดงว่าเราคิวเติบเลย
บักแดง บักแดง บักเสน กูหันรถให้เบิดอ่ะ
เศร้าๆ ครับ เฮารถไถต่อ โอ้ ถามหลายบ่ได้ครับ หนักหนาเลยพี่สอน ต้องขออภัยในบางคำที่บ่ค่อยสุภาพเลยครับเด้อ เพราะว่าพ่อใหญ่เราก็ค่อนข้างที่แอลกอฮอล์ซึมจักหน่อยครับ เราก็สิได้หลายเป๊กแล้วล่ะ แต่เช้า ได้หลายโบกเติบแล้ว เราก็เลย <laughs> เราอยากเว้าหยังเราก็เว้าไปตั๊ว อ่ะ บ่ว่ากันครับพี่น้อง หลายคนหลายความคิดเห็นครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนมีความคิดเห็นตรงกันกับพ่อใหญ่สอนครับ แม่นบ่ มึงเจ้าว่า ผมเชื่อว่าครับว่า 100 คนนี่มันต้องมีจักคนหนึ่งแหละมีความคิดเห็นตรงกันกับพ่อใหญ่สอน โอ้ ถ้าน้ำหลายๆ สิก็ปั่นง่ายอยู่ครับ แต่คันพอเหนียวๆ นี่เด้ออีป้อ
ถ้าเหนียวๆ นี่ลืมจะลอง
เหนียวๆ นี่ไม่อยากพูดเลย มันไม่อยากไปด้วยซ้ำนะปอน เออ ลุยน้ำมาแล้วครับ จักถืกเลนบ่ถืกเลนไม่รู้ละ สบาย
เป็นจั่งใด
สบาย ซ่ำนี้ จิบจิบ เอ้ย ยกกู
ตายแล้วยัง
ยัง
ตายแล้ว อยากได้ไฮ่นี่ว่ะ น้ำไม่ตาย
ไปแล้วครับ คือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ข้าวโล 5 บาทนี่
เฮ้ย พี่ดาบ กูสิให้เขาปลูกอ้อย บ่กูเฮ็ดนาเลย
เออ
ราคาข้าวหัวควายแบบ
นั่น เห็นบ่ เบิ่ง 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 พี่น้อง พี่น้อง
เฮ็ดหาพ่อหาแม่งบ่
ไม่สวนแล้วว่า ขาย
ปัญหา บักใดมาเช่ากูให้กูเบิด
ไอ้สวนเราว่าเราเฮ็ดนามาแตะโดนจนเรารวยแล้ว ปีหน้าเราปล่อยเขาปลูกอ้อยเลย
ที่แต่งตีนี่เขาสอบ 300,000 หมด
<laughs> สองสอบ 300,000 เรียบร้อยแบบนี้ เอ้ย
สมัยบักทักษิณกูขายได้ 70,000 สมัยนี้กูขายได้ 20,000 กว่าบาท ค่ารถไถเอาไปแดกเบิด
<laughs> รถไถเอาไปแดกเบิด
สมัยทักษิณนี่อยู่นี่กูได้ขายได้ 70,000 นากู 15 ไร่กูอยู่
แม่นบ่ โอ้ ของแท้ครับ ของแท้
ทักษิณนี่ยิ่งลักษณ์นี่ มันประกันแล้วค่าข้าวดีเด้ รัฐบาลหัวควายอยู่นี่มันเฮ็ด
เอาละครับพี่น้อง นี่ต้องถอยห่างจักหน่อยครับ
กูย่านเอาบักสู้อยู่น่ะ มึงโทรถามบอกกูคุยกับมันอยู่
บ่มี บ่มี บ่มี
111 นี่ ทำเนียบรัฐบาลอยู่ไหนกูรู้หมด
หนักด่าละพี่น้อง
กูคุยกับมันหมด ทำเนียบรัฐบาล มันผู้รับอยู่ กูโทรไป 11 เลย ร้องเรียน เว้ย โคตรพ่อโคตรแม่ เฮ้ยละ 500 คือเป็นพันอยู่
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่ มึงทุกข์ตายเสียมาก เดี๋ยวต่อไปกูจะปลูกยูคาเบิดเนี่ย กูจะขาย ขายนี่ กูจะค้าขายดีกว่า กูเห็นแล้วได้
โอ้ เรามีเอ็มร้อยฝาหลวมครับ นี่
บ้านมาหมาด
เจ้าของนาโวยวายใหญ่เลยครับ
มันควบคุมเศรษฐกิจบ่เป็นประตูอยู่เนี่ย สมัยยิ่งลักษณ์บักทักษิณกูขายได้ 70,000 หน้ากูขายเขา
เจ้าของนาโวยวายใหญ่เลยครับ ก็คือจังปั่นดีอยู่ โอ้ โอ้ มีเสียวครับ มีเสียว มีเสียวครับ เอาโทรศัพท์ให้ปอน ว้า น้ำหลายๆ บ่ปานใดครับ แต่ถ้าเหนียวๆ นี่หนักหนาอยู่พี่น้อง เรียบร้อยครับ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิหว่านเทิงเด้อพี่น้อง อันนี้ พ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นหม่าข้าวไว้สองคืนแล้วครับ แล้วปั่นให้มัน <laughs> เราปั่นให้มันเละๆ จังซี้ แล้วเราก็เปิดเป่งน้ำออกครับ เรามีระบบระบายน้ำของแก นี่คลองครับ แกเปิดลงคลองเลยครับ ปั่นให้มันเละแล้วแกก็เปิดลงคลอง แล้วแกก็สิหว่านเทิง เพราะว่าแกหม่าข้าวให้มันตึงๆ แล้วครับ เม็ดข้าวมันตึงแล้ว เราก็สิหว่านเทิงตัวบาดนี้ หว่านเทิงเลย หม่าข้าวแล้ว แต่ว่าต้องไล่นกครับ ต้องไล่นกจักหน่อย บ่ซั่นบ่ได้ครับ นกพิราบ นกกระจาบกินเบิด บ่ชนะสามเด้อพี่น้อง สามข้าวนี่บ่ฮู้จักหม่องแล้วเด้ มาแล้วครับ แกเหล็ก นี่ หม่องใดยังเขียวๆ ซ้ำอย่างเดียวพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ